เลิกเรียนมาทุกวันนะคะดิฉันต้องคอยถามลูกทุกครั้งเลยว่าวันนี้ที่โรงเรียนกินข้าวกับอะไรนี่ยังไม่ทันได้ถามเลยนะคะเขารีบมาบอกเลยวันนี้ข้าวที่
แต่วัน
canteen อร่อยมากรีบเปิดตารางอาหารของลูกดูเลยค่ะว่าวันนี้โรงเรียนเขาเสิร์ฟอะไรเสิร์ฟเป็นข้าวไก่เทริยากินะคะ
ดิฉันรีบ เขา
แต่ว่าดิฉันไม่มีดิฉันต้องสู้ให้ของ
จะให้
canteen อร่อยกว่าครัวที่บ้านได้ยังไงใช้เป็นซอสข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นนะคะหมักกับสะโพกไก่แล้วก็ใส่งาขาวลงไปหลายๆจากนั้นใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวค่ะ
ก็เลย จาก
หมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก็จะกำลังดีนะคะเห็นซอสเยอะอย่างนี้ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะที่ฉันเห็นว่ามันจะหมดขวดแล้วก็เลยใส่ลงไปเยอะถ้าใส่ซอสเยอะขนาดนี้หมักสักสี่ห้าสะโพกได้เลยนั้นไม่มีอะไรยากค่ะเราก็โยนโครมลงหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะของยี่ห้อแบร์นะคะ
เห็น จาก ตัวนี้
แบร์ไม่กำเลยนะคะ ชอบตรงนี้เลยก็คือเนี่ยไอ้ตรงใสๆเนี่ยคือมันมองเห็นอาหารข้างในได้ชัดเจนมากไม่ชัดเจนก็คืออันนี้ค่ะใช้มาร่วมสองปีนะคะ
แต่ที่
ไม่เคยรู้เลยว่านี่คือสติกเกอร์นะคะ ไม่เคยลอกออกเลยดูดิอะไรแบบใหม่ๆมากมาค่ะมาเริ่มไปพร้อมกันนะคะการได้แกะอะไรแบบนี้
อะไร
<laughs> มีความสุข <laughs> ดูใหม่ขึ้นมาทันทีทันใดงง เดี๋ยวเราตั้งไฟสักหนึ่งร้อยแปดสิบองศาสิบห้านาทีครบสิบห้านาทีแล้วนะคะ
พอค่ะ
ออกมาโอ้ยดูสวยงาม เดี๋ยวเราพลิกอีกด้านด้านนี้อีกเจ็ดนาทีนะคะไก่ย่างออกมาหน้าตาดูดีอย่างนี้เลยทีเดียวค่ะคุณพี่ตรงโจทย์นะคะ
เดี๋ยวต่อหนึ่ง ก็จะได้ ถึงจะไม่
แต่ลูกก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันคือเทริยากิหรือไม่เพราะว่าเราไม่ได้บอกเราบอกว่านี่คือไก่ย่างเทริยากิลูกก็คือเชื่อว่า
ถือ
mission complete ประสบความสำเร็จจบ